ฟังนะ พี่น้องชาวไทย แม่ยายฝรั่งทั้งหลาย เมียฝรั่งเนี่ยขนาดได้ผัวนะเรื่องราววันนี้ เงินเดือน หมื่นสองพันแฟรงก์ก็สี่แสนเนาะ จริงอยู่ในเมืองไทยเจ้ามองว่าเยอะแต่ที่นี่ความรับผิดชอบของเขานะคะเออก็แทบจะไม่เหลือเพราะว่าจ่ายเมียไป หนึ่งพัน แฟรงก์จ่ายครอบครัวไปอีกก็ตก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แฟรงก์ต่อเดือนเนาะกับลูกสาวเจ้า ได้เงินขนาดนี้ยังไม่พอแล้วยังอยากที่จะสร้างบ้านให้เร็วนะคะสร้างบ้านให้เร็วเพราะการที่เมียฝรั่งมาอยู่ใหม่ความฝันของพ่อแม่แบกรับมาเต็มๆสามีเคลียร์ให้ทีเดียวไม่ได้ก็อยากจะตะกุมตะกายนะคะหาเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้เร็วขึ้นจนเกิดเรื่อง จนโดนตำรวจจับจนต้องเอ่อผัวไล่ออกจากบ้าน จน ผัวฟ้องหย่าแล้วแถมแบ็คลิสต์นะคะจะต้องกลับประเทศไทยด่วน เนาะ อันเนี้ยนี่คือโลกความเป็นจริงที่ยายจ๋าอยากฝากถึงแม่ๆทางเมืองไทยนะทุกๆคนพอได้ชื่อว่าลูกสาวได้ผัวฝรั่งปั๊บนะคะ อย่าหวังเพียงแค่ เงิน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 นะคะหนี้สินที่มีก่อนก็พยายามพินิจพิจารณาให้ลูกใจเย็นให้ลูกขยับสเต็ปตามขั้นตอนเพราะณปัจจุบันทุกคนที่มาอยู่ต่างแดนจะต้องเรียนก่อนให้จบ นะคะความรู้เป็นที่ตั้งความรู้เป็นสิ่งสำคัญถ้าฝรั่งให้ได้ช่วยเหลือได้ เท่าที่เขาให้ได้นะคะอย่าลืมว่าเท่าที่เขาให้ได้ สองหมื่นหกพัน เราไม่เคยได้รับจากเมืองไทยนะเมื่อลูกเราเมื่อก่อนที่ลูกเรายังไม่ได้ผัวฝรั่งพินิจพิจารณานะคะอย่าได้เอาลูกสาวตัวเองไปเปรียบเทียบว่าคนนั้นได้ผัวฝรั่งปั๊บเขาสร้างบ้านปั๊บเขาไปหนึ่งปีปั๊บเขามาซื้อรถให้กับตัวเองปั๊บนะคะอย่าเอาคำนี้มากระแทกกระทั่งมากดดันลูกจนลูก เอ่อ ทนไม่ได้ต้องแอบนะคะผัวไปทำงานจริงๆแล้วความคิดของสามีเนี่ยถ้าคุยกันจริงๆเรื่องการทำงานยายจ๋าเชื่อว่าเขาทำไมเขายังไม่อยากให้ทำงานณขณะนี้เพราะว่ามันอยู่ในเกณฑ์นะคะมาปีนึงเนี่ยช่วงปีนึงปีกว่าๆถึงสามปีเนี่ยบอกเลยต้องเรียนให้จบ บี หนึ่ง บี สอง สองทับหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอสัญชาติให้เคลียร์เพราะมันก็จะเป็นภาคภูมิใจกับสามีถ้าทำอะไรผิดๆอ่ามันก็จะเสียหน้าเสียตาเสียแม้กระทั่งงานของคุณสามีนะคะทุกคนอืมนึกถึงหัวใจเขาใจเรา นะเออมีเงินเดือนของลูกเขยส่งให้ก็ควรพินิจพิจารณาแล้วก็บอกลูกแรงพลังถ้าทำไม่ได้ก็ต้องใจเย็นๆนะแล้วก็ย้อนมาถึงหัวอกคำว่าเมียฝรั่งความว่าอยากให้พ่อมีหน้ามีตาอยากให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้มันเป็นพลังของทุกๆคนยายจ๋าก็เชื่อตัวยายจ๋าก็เช่นกันแต่กว่าจะทำได้นะคะเออห้าปีนะผ่านพ้นไปนะยายทำเล็กทำน้อยผสมผสานนะคะมันก็ต้องดูเลเวลแตกต่างกันนะคะการทำงานร้านอาหารแจ้งเนาะแต่ทำงานเนี้ยพูดถึงร้านนวดเขาก็มีแจ้งแต่ทีเนี้ยไปแบบง่ายๆไงทางนู้นก็ไม่อยากเสียระบบภาษีอืมทางนี้ก็อ่ะไม่เป็นไรในเมื่อเขาชวนไปว่าทำได้ก็ได้จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่ความไว้ใจและความอยากได้เงินและไม่อยากจะเสีย ทีนี้พอมันพังขึ้นมา เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย เสียครั้งนี้เสียอนาคตอยู่ทำงานไม่ได้นะจะต้องตีกลับไปนะฮะเมืองไทยเริ่มต้นใหม่ผัวดีๆที่ให้เงินเป็นพันแฟรงค์ เนาะพันแฟรงค์ก็สี่หมื่นบาทนะ สำหรับเงินใช้ส่วนตัวเนี่ย ก็จะหาได้เหมือนเดิมไหมล่ะชีวิตอ่ะ เอาตรงๆเลยถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆกับสำหรับในมุมของฝรั่งแต่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือตัวเราความอยากได้จนรอไม่ได้นะคะแล้วยิ่งมาโกหกผัว ออกไปทำงานนะคะอืมแล้วไม่เรียนภาษาที่ควรจะเป็นในประเทศนั้นๆที่เราเข้ามาอยู่อาศัยนะคะอืมก็ เสียใจแทนเราบอกตรงๆเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่เสียดายโอกาส <coughs> เสียดายโอกาสที่เราเข้ามาอยู่ต่างประเทศแล้ว เนาะกับการทำงานเนี่ยบอกเลยว่าภูมิใจ ดีใจ และทุกคนอยากทำงานเนี่ยถูกต้องแต่ก็ต้องทำให้มันถูกกฎหมายเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่เกิดเรื่องนะคะ เออกับตัวเองและความผิดพลาดตรงที่ว่าฉันไม่อยากกลับไปมือเปล่า เนาะจะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดีเก็บถ้อยคำนี้ท่องไว้ในใจเสมอของทุกคนแต่ถ้ามันเกิดเรื่องโดนตำรวจแจ้งโดนนะคะหมายมาบอกต้องออกประเทศในณเดือนหน้ามันไม่มีใครช่วยได้จริงๆเนาะมันก็ต้องทำตามกฎแล้วแล้วคำว่าผิดกฎหมายในประเทศนั้นๆ อยู่เมืองนอกนะคำว่าผิดกฎ ตามหลักการเอกสาร ไม่มีใครกล้ายกขึ้นมาช่วย นะ จริงๆแล้วยิ่งเรามาอยู่ใหม่ คำว่าเนรเทศออกนอกประเทศ มันง่ายมากถ้าเรายังไม่ได้สัญชาติอย่าลืมข้อนี้ถ้าได้สัญชาติแล้ว เราก็ยังสู้ตามคดีและยังอยู่ที่นี่ได้นะฮะเหมือนเจ้าของร้านนวดเนี่ยเป็นเรื่องเขาโดนปรับเขาอาจจะโดนปิดร้าน เนาะเสียค่าปรับเขาก็ยังอยู่ที่นี่ได้แต่เราเป็นคนที่มาอยู่ใหม่ยังไม่ครบสามปีนะ ยังไม่ครบสามปี ผัวก็ดีไม่ได้ทำร้ายเรา ลิ่งกฎหมายมาเกี่ยวกับแอบไปทำงานอย่างนี้แล้ว ไม่มีใครช่วยได้ ผัวอับอายขายหน้าเขาถึงได้ไล่ออกจากบ้านผัวไม่ฟัง เอ่อโทษเป็นความผิดของเราคนเดียวมันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้มองจุดตรงนั้นผิดตรงที่เธอโกหกแอบไปทำงาน นะฮะ เออ เนาะและมันเป็นคำว่าแอบคำว่าผิดกฎหมายเขาก็ไม่อยากยืนอยู่กับเราที่จะรับผิดชอบตรงนั้น อย่าลืม ในหัวใจ ถ้าอยู่แล้วมีปัญหาเราสร้างปัญหาให้กับเขาเขาเขาก็จะดีด ปัญหานั้นออกทันทีฝรั่งตัดง่ายกว่าคนไทยนะคะอย่าลืมเนาะข้อนี้ให้พินิจพิจารณาเอาการมาอยู่ในต่างแดนพี่น้องคะ มีโอกาสมาแล้วก็ให้รักษา ให้รักษาให้เรียนรู้ให้เอาความรู้เป็นขั้นต้นแล้วก็ให้ใจเย็นนะคะให้เซฟแล้วก็ให้คุยกับแม่ทางเมืองไทยให้เข้าใจแล้วก็วอนแม่ทางเมืองไทยให้เข้าใจลูกๆทุกคนเพราะปัจจุบันนะคะการเรียนมาสำคัญแต่ถ้าลูกสาวขยันที่จะทำงานคู่ เนาะ พูดถึงการแอบทำงานเนี่ยไปทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันเป็นส่วนตัวยังจะไม่เห็นนะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ทำหรอกคำว่าแอบอะนะทุกคนสมัยก่อนยายจ๋าก็ทำมันนานมาแล้ว เนาะแอบอยู่กับบ้านคนรู้จักสองสามบ้านนี่มันโอเค นะคะแต่ถ้าไปเข้าร้านไม่ว่าร้านอาหารหรือร้านนวด หนีไม่พ้น control หนีไม่พ้นตาคนอื่นทุกวันเราเดินเข้าตลอดตลอดเข้าไปนะคะสายตาคนอื่นอย่าลืมนะฝรั่งก็เนรนิวเช่นดีอย่างดีเหมือนกัน นะคะโอ้ช่องบ้านหลังนี้มีคนแปลกๆเข้าออกอยู่เรื่อยเขาก็ยังแจ้งตำรวจได้นะคะทุกคนอย่าคิดว่าฝรั่งเขาจะไม่ นั่นนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่อยากเอามาแชร์และ ตั้งสติพร้อมที่จะเรียนรู้และเอาตัวรอดในต่างแดนอย่าก่อปัญหาให้ตัวเองต้องอยู่ไม่ได้ด้วยปัญหาที่ตัวเองทำขึ้นมาเองทุกคนแต่ถ้าฝรั่งทำร้ายเรา เนาะแจ้งตำรวจอืมเรายังมีสิทธิ์อยู่ที่นี่ได้แต่ถ้าเรา ผิดกฎหมายในแบบนี้แม้กระทั่งผัวก็ช่วยไม่ได้ แล้วยิ่งเขาโดดฟ้องหย่าเลยนะไม่เอาเลยเพราะเสียใจเขาก็คงเสียใจสุดๆแหละ นะเพราะว่าให้เดือนตั้งพันแฟงตกเป็นพันหก พันหกร้อยห้าอืม นะเยอะมากโชคดีสุดแต่รักษาไว้ไม่ได้ ก็แสดงความเสียใจด้วยเนาะอะยังไงก็ต้องถอยหลังไปเริ่มต้นใหม่